ซึ่งความเสี่ยงของการกู้หนี้ใหม่มาคืนนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนแบบว่าทำได้อยู่ในระบบ แต่ยิ่งทำอ่ะมันจะยิ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แบบจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ก็ควรจะรู้ตัวได้แล้ว เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ไปกู้หนี้ใหม่ มาจ่ายหนี้เก่า มันจะมีบางอย่างที่มันขยับ คือดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยคือหนึ่งในรายจ่ายหลักของงบประมาณรัฐบาลของหลายประเทศวันนี้เลยค่ะ คำถามก็คือ แล้วทำไมไม่มีใครคิดจะหยุดระบบการกู้เงินแบบนี้เลยเหรอคำตอบก็คือ ยาก เพราะระบบเนี้ยมันทำให้ทุกคนรู้สึกสบายค่ะ พอรัฐบาลไปกู้เงินมาใช่ไหมรัฐบาลก็มีเงิน มีเงินมาใช้จ่าย ใช้จ่ายทำอะไรก็อัดเข้าไปในเศรษฐกิจ คนก็มีเงินใช้ คนก็มีงานทำธุรกิจก็สามารถทำรายได้ได้มากขึ้น มันก็จะกลายเป็นวงจรเศรษฐกิจที่แบบวนแล้วทุกคนน่ะรู้สึกดี ไม่สนใจหรอกว่าไอ้ที่รู้สึกเนี่ยมันดีระยะสั้นหรือยาว ยกตัวอย่างในจีนนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ใช้จ่ายในจีนเนี่ยคือเงินกู้ค่ะ นั่นหมายความว่า